จ้า เอฟ ซี มากินมะม่วงน้ำปลาหวานด้วยพี่น้อง มื้อนี้ยายพากินมะม่วงน้ำปลาหวานนะ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ อร่อยมากนะคะนี่ มะม่วงมะม่วงดิบนะไม่ใช่มะม่วงสุกนะแต่สีมันเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ใช่มะม่วงสุกเด้อพี่น้อง มากินด้วยกันนะคะ เอฟ ซี สวัสดีจ้า เอฟ ซี มากินมะม่วงน้ำปลาหวาน อืมอร่อยเผ็ด ยายกินต่อไม่ได้แล้วมันเผ็ด แต่มะม่วงอร่อยกินเฉยๆก็อร่อยมันเปรี้ยวๆหวานๆ อยู่บ้านค่ะคุณเอ็กซ์สวัสดีค่ะ ยายพากินมะม่วงน้ำปลาหวานแต่ กินไม่ได้ มันเผ็ด อืมเผ็ดอ่ะ เผ็ดเผ็ดแห้ง อืม เผ็ด โอ้ย ก็เผ็ดแต่ โอ้ยเผ็ด กินไม่ได้หรอพี่น้อง สวัสดีค่ะ คุณเดชสวัสดีค่ะ ฝนตกไหมโอ้ยอยู่นี่ฮ้อนแห้งเด้อจ้า ร้อนมาก สิเข้าเมษาละแห้งร้อน ป้าสมรสบายดีไหมคะสบายดีค่ะแต่ฮ้อน สบายดีจ้าแต่ฮ้อนไปน้อยนึง ถ้ามาอยู่ในบ้านก็ มันจะร้อนนะคะอยู่บ้านน้องสาวโอเคเย็น เพราะบ้านน้องสาวเป็นบ้านสองชั้นมันก็ ฝนยังไม่ตกค่ะ เห็นเป็นตาแสบ แต่มันแสบอยู่เด้อ แต่ยายเป็นคนกินไม่เผ็ด ยายก็เลยกินต่อไม่ได้ อันนี้ก็คือจะไม่ได้กินดอกนอกลูกชิ้นนี่ก็ได้ ดูราดน้ำจิ้มมาให้ยาย เต็มถุงผู้ใดจะกินได้ ยายไม่กล้ากินเลย เพราะว่ามันมีน้ำจิ้ม อาจจะกินได้ลูกข้างบนเนี่ย ลูกข้างบนนี่มันไม่โดนน้ำจิ้ม เนี่ยอันนี้มันไม่โดนน้ำจิ้ม อืมกินข้าวแกงผักหวานแซ่บแซ่บด้วย เอฟ ซี สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะฝากดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยนะคะ วันนี้พี่เหน่งกับพี่เสือเสือพาไปพูดถึงยายด้วยโอ้ยดีใจจังเลย พี่เหน่งมาสัมภาษณ์เสือพับไป พูดถึงยายดีใจจังเลย อืม ลูกชิ้นเพิ่นแซ่บแซ่บ แล้วเขาขายหมดเร็วด้วยนะ แล้วมันมีเจ้าเดียวแล้วลูกชิ้นเขาอร่อยด้วยนะคะ ไม้ละสิบบาทแต่มันอร่อย ไม่มีกลิ่นคาวไม่มีอะไร สวัสดีค่ะคุณ คุณอะไรคุณเอสเหรอคะ สวัสดีค่ะให้หัวใจยายมา ลูกอะไร ลูกพ่อใหม่เหรอ ลูกพ่อใหม่ สวัสดีค่ะ ฝากดูคลิปให้ยายด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะ วันนี้ว่าจะพาไปดูเขาถอดเสื้อ คุณเอ็กซ์สวัสดีค่ะ ที่บ้านค่ะตอนนี้ยายอยู่ที่บ้านยายค่ะ ตอนนี้นั่งอยู่บ้านตัวเอง มาจากบ้านน้องสาวแล้วยายจะให้ดู ความความความ อืมยายอยู่บ้านตัวเองค่ะ เออเออความความความ อืม เพิ่งมาน้องน้องโปรแกรมจะนอน น้องโปรแกรมจะนอนยายก็เลยมา เดี๋ยวยายพูดเสียงดัง เดี๋ยวหลานไม่ได้นอน มาบ้านตัวเองแล้ว แต่ร้านเสริมสวยยังไม่ได้ป้อมยังไม่ได้เปิดนะคะ เอฟ ซี โล่ง บ้านไม่มีอะไรหรอกค่ะ โล่ง เผ็ด สวัสดีทุกคนนะคะมีกี่คน คุณเอ็กซ์มีกี่คนดูยายตอนนี้พิมพ์ให้ยายดูหน่อย ยายไม่มีโทรศัพท์ดู มันดูมันไม่โชว์ในนี้หน้าหน้าหน้าช่องมันไม่โชว์นะคะ ยายก็เลยว่าไม่รู้มีกี่คน ไปเที่ยวไหน แม่ ไปเที่ยวไหนหรือเปล่าวันนี้ยายไม่ได้ไปไหนวันนี้อยู่บ้านนะคะ วันนี้ยายไม่ได้ไปไหนอยู่บ้าน จะไปเดินถ่ายคลิปแถวแถวบ้านนี่แหละ เพราะว่ามีที่ถ่ายเยอะแยะ เดินไปบ้านเพื่อนตรงนี้ใกล้ๆอ่ะก็เขาทอเสื่อทออะไรอย่างเงี้ย น้องสาวก็ทอ ทอตะกร้าทออะไรด้วยนะน้องสาว น้องสาวคนสุดท้องโอ้ยเพชรยายกินไปได้ น้ำพริกเขาอร่อยนะไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะ เอฟ ซี นี่ดูซิมีแต่กุ้งเต็มเต็มเลยนะคะ กุ้งเขาเต็มนี่เลยนะแต่ยายกินไม่ได้เขามีพริก ยายต้องทำกินเองนะ ของพวกนี้ยายต้องทำกินเอง ซื้อกินไม่ได้ ซื้อมันเผ็ด ยายกินไม่เผ็ด ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ฝากดูคลิปให้ยายด้วยนะคะ คุณอะไรนะ คุณ คุณอะไรนะ คุณ คุณเล็กสวัสดีค่ะ คนไหนอ่านได้ก็อย่าอ่านให้ คุณเล็กตอนนี้มีคนดูยายกี่คน ถึงสิบคนไหม พิมพ์มาให้ยายดูหน่อยมีกี่คน ยายไม่มีเครื่องดู บ่าวกี้สวัสดีจ้า คุณเล็กขอบคุณค่ะ ขอบคุณบ่าวกี้ด้วยเด้อแล้วกินแล้วกันสู้ๆนะคะ ค่ะ สู้ๆอยู่แล้ว แต่คลิปบ่มีคนเบิ่ง <laughs> วันหนึ่งยายไม่ถึงห้าร้อยวิวเลย ต่อวันอะทุกคลิปรวมกันทุกคลิป ไม่ถึงห้าร้อยวิวเลย เมื่อวานไม่ได้ได้ถึงสี่ร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ขอบคุณนะคะบ่าวกี้ให้หัวใจยายมาด้วย กินบักม่วงเปล่าที่นี่ ยายกินเผ็ดไม่ได้ยายก็เลย ดีโชคดี ป้า เออโชคดียายเปล่ายาย บ่มีโชคน้ำเขาเลย <laughs> อะไรนี่ พี่อะไรพี่ พี่ร้อนเหรอ พี่อะไรนี่ ให้หัวใจมาขอบพระคุณค่าหัวใจบวกๆนะคะ เรากี่กินบ่ ใครอยู่ใกล้ๆแถวยาย ใครอยู่ใกล้สุรินทร์หรือศรีขอรภูมินะโอ้มีคนดู มีคนดู ร้อยเก้าสิบห้าแล้วขอบคุณค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆยายแถวนี้นะคะ ก็มาหายายได้นะคะ ถ้ายายไปข้างนอกหรือว่าเข้าเมืองหรือเข้าไปตลาดสีขอใครอยู่ตลาดสีขอรภูมิก็ทักทายยายได้นะคะ เวลายายไปเดินตลาด เอฟ ซี ยายก็เยอะอยู่นะ <laughs> เมื่อไรจะกลับจำปาดงเขาบอกโอ้ไม่ได้กลับแล้วค่ะ อยู่บ้านแล้วค่ะ กินนิดน้อยได้ถ้ากินเยอะกินไม่ได้ มันเผ็ด มะม่วงเนี่ย มันยังไม่สุกนะคะ แต่มันเหลือง มันยังแข็งอยู่ พอมะม่วงนี่มะม่วงกินดิบ ไม่ใช่มะม่วงกินสุก ขอบคุณนะคะคุณเอกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ ที่เข้ามาฝากดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ